สวัสดีนะครับ เมล็ดชวนชมนะครับเมล็ดชวนชมนะครับยี่สิบห้าเมล็ดสองร้อยนะครับส่งฟรีนะครับ ต้นนี้ก็เป็นไทโซโคเขาหินซ้อนนะครับ นะครับ ดอกดกนะครับสายดอกดกนะครับ วิธีสร้างนะครับ ทำยังไงนะครับรากตะขาบแบบนี้นะครับนะครับมีพี่ๆถามเข้ามานะครับทำยังไงนะครับ อยากจะได้รากปลาหมึก รากปลาหมึกสวยๆนะครับรากรอบรากปลาหมึกสวยๆแบบนี้นะครับทำยังไงนะครับรากปลาหมึกพี่ครับ <laughs> นะครับเริ่มต้นก็คือพอเมล็ดขึ้นมานะครับ พอเมล็ดขึ้นมาอายุสี่เดือนนะครับ ใหญ่กว่าหัวแม่มือนะครับหรือว่าหัวแม่มือเนี่ยครับต้นนี้เท่าหัวแม่มือนะครับตอนอายุตอนอายุสี่เดือนนะครับ ทำการถอนนะครับถอนแล้วก็ตัดรากแก้วนะครับนะครับถอนแล้วก็ตัดรากแก้วออกนะครับ คิดสภาพหัวแม่มือประมาณนี้นะครับก็ตัดครับ ตัดแล้วก็ หยอดกาวร้อนผมจะหยอดกาวร้อนใส่ฝาขวดน้ำไว้นะครับ นะครับหยอดกาวร้อนแล้วก็ นะครับใส่หยอดกาวร้อนก็วางบนฝาขวดน้ำเอาไว้นะครับทิ้งไว้ประมาณสิบห้าวันนะครับ เอาไว้สิบห้าวันนะครับแล้วก็ นะครับเอาลงปลูกนะครับลงปลูกในถุงชำหกคูณเก้านะครับ เอาลงปลูกในถุงชำนะครับ เสร็จแล้วนะครับปลูกไปอีกสี่เดือนนะครับอพออายุครบแปดเดือนนะครับอพอเมล็ดสี่เดือนนะครับพอเมล็ดสี่เดือนเสร็จแล้วก็ นะครับเอามาลงปลูกอีกนะครับพออายุแปดเดือนก็ถอนขึ้นมาครับถอนขึ้นมาแล้วก็มาแต่งรากนะครับแต่งออกนะครับ นะครับต้นนี้ผมแต่งไว้ประมาณแปดรากขึ้นนะครับ สอง สี่ หก แปด เก้ารากนะครับ เก้ารากใหญ่นะครับต้นนี้ผมตั้งทำไว้เก้ารากนะครับเก้าเส้นนะครับต้นต้นนี้ทำเก้าไว้เก้าเส้น นะครับ แล้วก็เอาลงปลูกนะครับแต่งรากเสร็จก็เอาลงปลูกกระถางครับนี่นะครับ ปลูกไปอีก สี่เดือนนะครับพออายุครบหนึ่งปีนะครับ อายุครบหนึ่งปีก็ทำการยกตุ้มนะครับยกตุ้ม นะครับยกตุ้มขึ้นนะครับ หลังจากแตกแต่งรากรอบที่หนึ่งเสร็จนะครับ ก็นะครับปลูกใหม่แล้วก็ยกตุ้มขึ้นในอายุปีหนึ่งนะครับ จริงๆก็คือต้องแต่งแล้วนะครับต้องตั้งทำรากครับชั้นที่สองแล้วนะครับ แต่ว่าแอดมินก็ เอาประมาณนี้นะครับชั้นชั้นเดียวสองชั้นนะครับใครอยากจะทำสามสี่ชั้นก็ได้นะครับ ก็ปลูกไปอีกสี่เดือนสี่เดือนสี่เดือนนะครับแล้วก็แล้วก็แต่งนะครับแต่งออกแต่งออกนะครับก็จะได้ชั้นที่สองนะครับ ชั้นที่สองนะครับตอนนี้ถ้าทำถ้าทำอีกชั้นหนึ่งก็ชั้นที่สองนะครับแล้วก็เว้นระยะตามชอบใจนะครับบางคนก็อาจจะสั้นสั้นบ้างเท่ากันบ้างนะครับบางคนก็จะต้องการแบบเท่ากันหมดนะครับบางคนก็จะต้องการแบบ นะครับ มีสเกลนะครับมี สูงต่ำไล่ระดับไล่ระดับกันไปนะครับมันก็จะดูสวยอีกแบบหนึ่งนะครับนะครับเส้นไหนใหญ่เกินเส้นไหน ใหญ่บ้างเล็กบ้างก็แต่งออกตัดทิ้งได้แล้วแต่ความชอบนะครับ ไม่ได้มีสูตรบังคับตายตัวนะครับ นะครับ เราก็คุมไม่ได้ครับบางเส้นมันก็บวมบางเส้นมันก็โตช้าแล้วแต่นะครับแล้วแต่ แต่ถ้าโดยมากแล้วถ้ากลบดินเอาไว้ก็ส่วนมากก็จะโตพร้อมกันนะครับก็จะโตพร้อมกันนะครับนะแต่ว่ารากไหนมันกินอาหารได้เยอะกินอาหารได้ดีแตกรากฝอยเยอะเขาก็โตไวครับรากแต่ละเส้นมันก็จะนี่นะครับ นะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีทำนะครับราก นะครับปลาหมึก <laughs> ชวนชมรากปลาหมึก <laughs> นะครับ ชวนชมรากปลาหมึก <laughs> นะครับเหมือนทาโกะ <laughs> นะ เหมือนทาโกะเลยนะครับ นะ ก็จะได้นะครับพอปีหนึ่งคุณก็จะได้ยุหล่อๆแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็เปิดรากโชว์ได้เลยนะครับนะครับถ้าท่านอยากให้เขาเป็นระเบียบเรียบร้อยท่านก็แต่งรากอีกนะครับ ก็เดี๋ยวนะครับถ้าแต่งตอนนี้เลยก็ได้นะครับแต่ว่าหน้าฝนผมไม่ค่อยทำนะครับเพราะว่าไม่มียานะครับ ไม่มียาเชื้อรานะครับผมก็เลยจะรอนะครับ หน้าหนาวนะครับรอหน้าหนาวนะครับ นะครับหกเดือนก็ได้ครับหกเดือนแต่ว่าสี่เดือนกำลังดีนะครับ สี่เดือนถอนสี่เดือนถอนกำลังดีนะครับกำลังดีนะครับ นะครับไม้ ก็อยู่ที่ไม้ด้วยไม้ฟื้นตัวช้าตัวเร็วนะครับ แต่ถ้าใครใส่ปุ๋ยเยอะก็สี่เดือนครับถ้าปลูกอย่างผมเนี่ยปลูกอย่างผมเนี่ย ปลูกแบบปุ๋ยไม่ ปุ๋ยไม่ใส่นะ ยาไม่ฉีดปุ๋ยไม่ใส่นะครับก็หกเดือนนะครับหกเดือนก็ได้ครับ แต่ผมจะรอจังหวะช่วงหน้าหนาวนะเพราะว่า หน้าหนาวอากาศจะแห้งนะครับอากาศจะแห้งแล้วอากาศเย็นไม้จะไม่ค่อยคายน้ำแล้วก็นะครับไม้ก็จะ ไม่ค่อยเหี่ยวเยอะเท่าไหร่แล้วก็ ครับโอกาสขึ้นราน้อยนะครับ นะครับรากต้นเขาจะโดนเป็นเชื้อราน้อยนะครับช่วงหน้าหนาวนะครับเพราะว่าอากาศแห้งนะครับนะครับก็จะไม่ค่อยเน่านะครับนะครับจะไม่ค่อยเน่านะครับ ถ้าทำหน้าฝนก็ต้องใช้ยาต้านเชื้อรานะครับยาเอ่อเช่น เอ่อ นะจำไม่ได้นะครับ นะครับมีมีจำชื่อได้อยู่นะครับแต่ลืมนะครับ รู้จักชื่ออยู่นะครับ เป็นยาต้านเชื้อรานะครับ นะครับก็ แอนทาโกไหมนะครับนะครับน่าจะแอนทาโกนะถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ผมยังไม่ได้ซื้อนะครับผมยังไม่ได้ซื้อ มาใช้นะครับยังไม่ได้ซื้อมาใช้แต่เห็นพี่ๆเขาใช้หลายคนนะครับพี่ๆหลายคนเขาก็แนะนำนะแอนทาโกนะครับ เอาไว้ทานะครับเอาไว้ทาเอาไว้ทาแผลนะครับเวลาแต่งรากครับหน้าฝนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับทาได้ โอกาสเน่าน้อยครับ แต่ผมไม่มียาใช้ผมก็จะรอหน้าหนาวนะครับรอหน้าหนาวอากาศแห้งๆนะครับหรือหน้าร้อนนะครับช่วงนะครับก่อนสงกรานต์เนี่ยนะครับนะครับช่วงต้นหน้าหนาวไปถึงไปถึง ก่อนนะครับหลังสงกรานต์เสร็จนะครับ ก่อนฝนตกนะครับนะครับจะช่วงนั้นนะครับ แต่หน้าร้อนนะครับ หน้าร้อนก็จะ คายน้ำเยอะนะครับ ต้นก็จะเหี่ยวนะครับ หน้าร้อนนะ คุณก็ลองดูแล้วกันนะครับ ว่าอะไรเหมาะกับคุณนะครับ แต่ว่าถ้าอยากทำมันก็ไม่ต้องสนนะสี่สนแปดนะครับทำก็ทำเลย <laughs> ถ้าท่านรับได้นะ ท่านรับได้ก็ไม่ต้องสนสี่สนแปดนะครับทำเลย <laughs>